สวัสดีครับพบกับผมครับ Jack JK Sport ครับศูนย์ Benellikk ขอนแก่นครับผมนะครับวันนี้มี CB 650F นะครับตัวนี้ตัว F มานำเสนอเพียบเลยนะครับผมตัวนี้บอกได้เลยว่ากำเงินมาเพียง 5,000 บาทเท่านั้นนะครับพี่นะครับดาว 5,000 บาทเท่านั้นนะต่อคันเนี่ยดาว 5,000 บาทเท่านั้นร้านอื่นขายยังไงผมไม่รู้นะครับพี่แต่ตัวนี้ผมให้ดาวเพียง 5,000 บาทเท่านั้นนะครับผมตัวนี้จะมีทั้งตั้งแต่ปี 2017 นะพี่นะตัวนี้สีน้ำเงินเนี่ยปี 2017 นะครับผมตัวนี้ดาว 5,000 บาทผ่อนอยู่ที่ 4,300 บาทนะครับผม 4,300 บาท ตัวนี้ก็จะมีพวกท่อแต่งมาให้ 1 ใบนะครับผมนะตัวนี้มีท่อแต่งมาให้ 1 ใบ แล้วก็พวกยางพวกอะไรที่ใช้ไม่ได้เนี่ยผมเปลี่ยนให้นะครับผมตัวนี้มีกระจกปลายแฮนด์ให้มีท้ายสั้นแต่งให้เรียบร้อยนะครับผมนะครับ ท้ายสั้น นะท่อ1ใบ แล้วก็ตัวสีแดงนะครับผมตัวนี้หล่อมากนะครับหล่อมาก ปี 2017 ครับพี่นะดาว 5,000 บาท นะครับดาว 5,000 บาทผ่อนอยู่ที่ 4,300 บาทนะครับตัวนี้ก็เช่นกันนะครับมี ท่อให้ 1 ใบ SC Leasing นะครับเนี่ยท่อ SC Leasing นะครับท่อ SC Leasing มีท้ายสั้นให้นะครับผม มีกันล้มให้มีชิวหน้านะครับแล้วก็ มือเบรกมือคลัตช์แต่งนะครับมือเบรกมือคลัตช์แต่ง มีให้นะครับตัวนี้ปรับสั้นยาวได้ ปรับระยะได้ <laughs> กดไม่ไปล็อกแน่นนะครับ ครับตัวนี้ปี 2015 นะครับผม CB 650F ปี 2015 ดาว 5,000 เช่นกันนะครับ ดาว 5,000 เช่นกัน ผ่อนอยู่ที่ 4,448 งวดนะครับผมนะครับ 4,448 งวด นะครับ พร้อมๆเลย นะครับมือเบรกมือคลัตช์แต่งแฮนด์แต่งนะครับผมมีท้าย นะครับ ท่อแต่งให้1ใบนะครับ
อยากได้โทรบอกสายอีกทีนึง
ก็สีแดงนะครับพี่ตัวนี้ปี 2017 เช่นกันครับผม ดาว 5,000 บาทผ่อนอยู่ที่ 4,400 บาทนะครับพี่นะครับพี่ๆท่านใดหาอยู่นะครับอย่าลืมทักเข้ามาได้ครับผมนะครับ JK Sport 0854936547 ครับ สวัสดีครับ